อินเดีย
ใช่ครับ
นี่ คุณน้าใจดีมากมันเหมือนแหนมอะ เดี๋ยว ยังไม่กินไง
รสชาติแบบขนลุก
ป้าช็อต feel มาก
สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ พบกับเราอีกแล้วใน อี พี สอง วันนี้เราอยู่กันที่ อินเดีย
ว่าเราจะพาแบบทุกคนมาสัมผัส อาหารอินเดียแล้วก็บรรยากาศนะคะที่นี่ที่ อินเดียทาวน์นะคะที่เอ็มโพเรียมนะคะที่นี่ เขาปิดแล้วหรือเปล่า
นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ร้านซาโมซ่า
หมดหมดยังครับ
มีเนื้อติ๊กกี้ค่ะ
เยอะมันผม
ติ๊กกี้อะไรเท่าไหร่ครับ
ห้าชิ้นเจ็ดห้า
สโมซ่าอะไรก็เหมาหมดเลย
เสียดายหนูมาไม่ทัน
ไม่ก็
ข้างในเขาปิดแล้ว
ผมให้ชิม เอาให้ชิมเลยลูกอย่าเสียดายอย่าเสียดายอย่าอย่าเสียดายครับผม
ใช่ครับ
นี่ คุณน้าใจดีมากเลย
มาม่าเข้าไปเข้าไปในซอยนี้กับมาม่า
อันนี้
รอยัลอินเดียก็ได้
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
สโมซ่า
ซาโมซ่า
เหมือนกันเหรอครับ
อันนี้ติ๊กกี้
อันนี้ติ๊กกี้
ไส้ไส้มันเหมือนกันแต่นี่นิ่มเป็นนี่กรอบ
ดูนะดูนะ
โอเค
ใส่น้ำจิ้มกินเลยใส่ใส่
เอา
จิ้มน้ำจิ้มที่อร่อยครับ
น้ำจิ้มมะขาม
อ่าใส่นิดนึงพี่ให้จิ้มกินเลย ใส่นิดนึง อ่าให้เราจิ้มดูเอาแล้ว
มันมันกรอบ
จิ้มจิ้มน้ำจิ้มนี่อร่อย
ครับได้น้ำจิ้มมา อันนี้
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบมะขามนะ
อันนี้เขาเรียกว่าติ๊ก ติ๊กตอก
ติ๊กกี้
เออติ๊กกี้
กับแก้มไม่มาเลยสั่ง
ข้างในเป็นมันฝรั่ง
มันฝรั่งครับมันฝรั่งครับ
เอากินตอนแรก ว่าจะไปหาอะไรกินแต่รู้สึกว่าแค่นี้ก็อิ่มมากแหละชิ้นเดียว ก็แต่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาอร่อยดีนะเหมือน เป็นแบบ น้ำจิ้มใส่ขิงดองใส่น้ำส้มใส่ใส่ชูอะไรประมาณเนี้ย
มะขาม
อ้าวเหรอ
มะขาม มันคือมะขาม
แต่คิดว่าข้างในน่าจะเหมือนกันแต่ว่าแป้งข้างนอกไม่เหมือนกัน
แต่อันนี้จะ
แต่แต่แป้งนี่อ่า texture จะคล้ายๆกับ อะไรนะ กะหรี่ปั๊บแต่คิดว่าน่าจะเหมือนกันคล้ายๆกันมั้ง
แต่พามองถ้าเมื่อกี้ก็คือจะกรอบค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะจะนุ่มๆ
เจฟชิม
กลิ่นมันเหมือนแหนมอะ
แฮ่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะ Royal India ไหนคนเคยกินลองสาธิตให้ดูหน่อยครับผม
ใครเคย
ไม่ไม่ใช่เคยรีวิวเอ้ยเคยดูรีวิวมาอืม
จำไม่ได้
เฮ้ยแต่อยากลองอันนี้ก่อนนะอ่ะลองลองเลยจะลองกันไหม
เออ เดี๋ยวให้ให้พี่เอ็มนี่อันนี้ก็คือเป็นเซตอะไรก็ไม่รู้เขาบอกคัตโตะไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้เป็นแป้งนานนะคะอันนี้จะเป็นปานิปุริ
อืม
จ้าโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลย
อ่ะเราลองมาชิมก่อนเราชิมไหนก็ดีชิมอันนี้ก่อนนะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นของว่าง
เออมันเป็น
ของกินเล่น
appetizer ไง ต้องทำไงนะเคยเห็นเขาเอาอันนี้มัน
กระทอกอะ
อันนี้รู้สึกเหมือนจะเป็น มันฝรั่งกับ
ถั่ว
ถั่วเหรออืม แล้วก็ปรุงรสใส่เครื่องเทศมันต้องใส่สีแดงหรือสีเขียว
นอนบัญชาการ
<laughs> ทั้งสอง
เวลาสื่อของมีปัญหา
แต่จริงๆเขาเขาตัก
ผู้ใดเขาสิอยากเก็บ
ลงไปแบบ
น้ำมัน
เดี๋ยวมันเลยเดี๋ยวมันเลย
อ๋อจ้า
มาลองกัน
เป็นไงบ้าง
อืม อร่อยอืม
ของเขาต้องมีสต็อกไว้ก่อน
อร่อย
ต้องต้องหลักฐานพวกไหนของว่าว่ามี
เดี๋ยว
ผ่าครึ่งกันเลย
ต้องมีอะไร
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ว่าไม่อะไรกัน
เป็นไงบ้างครับรสชาติ อร่อยไหมเหมือนเป็นขนม มันเป็นขนมกินกับมันฝรั่ง
อืมอันนี้เป็นน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกเลยแหละ แต่อันนี้เป็นเนื้อแกะ
อ่ะเดี๋ยวลองแพะ
เออเนื้อแพะข้าม
ข้าว แล้วต้องมีเครื่องเคียงแล้วเออมีข้าวด้วยมี เหมือนข้าวหมกอืม
อันนี้เขาต้องใช้มือกินนะ
อะไร ลอง ซึ่งเหมือนแบบเนื้อวัวเลยอืมเหมือนเลย
มันไม่มีกลิ่นสาบหรือเปล่า นี่ แล้วก็ อืม อร่อย
ก็อันนี้เหรอไหนลองชิม อันนี้เหมือนเป็นซุปแล้วก็มีข้าวโพดหรือเปล่า อืม เป็นซุปข้าวโพด แบบ นะครับแกงกะหรี่นะ มีซอสอะไรเหรอ อืม
ชอบอันเนี้ยชอบเนี่ย
เหมือนซอส
อันนั้นปลาขม
อ้าวผักกบอ่ะก็เลยบอกว่าเป็นไอเนี้ยน้ำจิ้มซีฟู้ด
ฮะ
<laughs> เกือบไปแล้ว
จริงเหรอ
อืมคล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่ามันเปรี้ยว
เนี่ย อืม
เป็นไง
มันเปรี้ยวๆอ่ะ
เอาเมื่อกี้บอกไม่เปรี้ยว
ยังไม่กินไง นี่คำแรกเรามาตอกไข่นะ เฮ้ยแล้วมันก็แล้วมันก็จะออกอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม
ไม่แต่ครั้งแรกทำได้อยู่แล้ว อืมรสชาติ แปลกมากเลย รสชาติแบบขนลุก
ขนลุก
ขนลุกก็คือแบบกินเข้าไปแล้วมันจะ รู้สึกแปลกๆนะรู้สึกอิ่ม นะครับท่านผู้ชม ที่น่ารักทุกท่าน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านขนมหวานดีไหม โอเคเดี๋ยวเราไปลองชิมร้านขนมหวานก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ร้านอินเดีย Spicy Kitchen นะครับ
ร้านขนมหวาน โอเคอันนี้อะไรอะซามูซ่าไอ้ลาสปะไร ลาสปะไรอันนี้จะเป็นนมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน
อ่ะจัดไป
นมอ่ะแบบ อารมณ์เหมือนเอาขนมปังไปแช่ไปแช่นมอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
ลองหน่อย
อร่อยนะ
อืม อร่อย หวานหวาน เย็นเย็นสดชื่น
กุหลาบจามู
กุหลาบจามุน
อืม เหมือน เหมือนอะไรนะ ทองหยิบ ไม่ใช่ ใช่
แถวๆนั้นนะ
ลาสกุล่า ออกเสียงถูกไหม
คล้ายๆกันอะคล้ายๆกับ ไม่คิดว่าคล้ายๆกับแต่คิดว่า
พี่เขาบอกว่า พี่บอกว่านอนแช่อยู่น้ำเชื่อมค่ะ
น่าจะอารมณ์แบบอาหารทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
อืมแต่อันนี้มันหอมนะ หอมแล้วก็
อืม
อ่าเหมือนอะไรนะ ข้าวปลาบ้านเฮาอ่ะ
ข้าวหลามตัด
โอเคอันนี้
เตรียมกินปะ ลองหน่อย อืมมันนมอัดเม็ด
เออ เหมือนนม
มันนมอัดเม็ดใน texture ที่เป็นแบบ สังขยาประมาณนั้น
หวานมาก
อืม
อันนี้ ขึ้นตา คล้ายๆกับ คล้ายๆกับอันนี้ แต่อันนี้จะจะจะหอมกว่า อันนี้จะ
อืม
ใช่
คล้ายๆกันเลยแต่รู้สึกว่าอันนี้มันจะแน่นกว่า
ใช่ แต่แต่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเนี่ย
อะไร
เนี่ย
กระเทียมเอา สักคำ แล้วจะจำไม่ลืม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับคลิปที่แล้วของพวกเรากันอย่างล้นหลามนะครับทำให้ยอด subscribe เราถึง หนึ่งร้อยคน นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
อืมเรารู้สึกว่าการกินอาหารอินเดียครั้งแรก มันมันมันก็โอเคนะ
อืม
สำหรับคนที่กินได้แทบจะทุกอย่างของเราอะ แต่ว่ามันมันจะไม่ได้ตรงผักขมปะที่มันเปรี้ยวๆอะอันนั้นก็คือ
อ๋อไอ อะไรนะเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอะนะ
ไม่รู้อะไม่รู้ว่ามันคือผักขมหรือว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันมันเปรี้ยวอะอันนั้นก็คือไม่ได้แต่ว่าอย่างอื่นก็ได้หมดเลยสำหรับ
อ๋อ
เรา the best เลยก็คือเนื้อ แพะ
แต่เราเราชอบอะไรนะปานี้ปูริใช่ป่ะ
อ๋อปานิปุริก็อร่อยใช่
อ่าแต่เราชอบชอบแค่แป้งอะถ้ากินแค่แป้งเฉยๆอร่อยแต่ถ้าแบบ ใส่มันฝรั่งคืออาหารอินเดียไม่ไม่รู้ว่าเขาทำไมเขาแบบ เอ้ยจะบอกว่าทำไมก็ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็น
พูดได้พูดได้ตาม
<laughs> วัฒนธรรมของเขาเออ
feel ตามจริง
ก็เขาจะเน้นแบบมันฝรั่งอย่างเช่นไอ้ที่เรากินครั้งแรกที่เหมือนกับอะไรนะกะหรี่ปั๊บไส้มันฝรั่งอ่ะ
เออ ใช่ใช่
<laughs> มันเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็วัตถุดิบชูหลักๆของเขามันจะเป็นถั่วเป็นมันอะไรอย่างเงี้ยเป็นนมอย่างเงี้ย
อืมใช่ของหวานเขาจะเน้นเป็นนมนมเป็นหลักแล้วเราของหวานชอบอะไรมากที่สุด
เออ ใช่ ใช่ใช่ อะไรนะ อะไรนะอะไรลืมชื่อไอ้ที่มันอยู่ในน้ำอ่ะเป็นนมอ่ะ
อ๋อไอ้ที่
อะไรวะ
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแต่ว่าอันนั้นอะอร่อย
อ่า ครับ ปิ้ง
ประมาณนี้แหละหลักๆก็อร่อยอร่อยเลยแหละโอเคสำหรับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด
อ่า
subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดกับคลิปของพวกเรานะคะ
กิ้งกิ้ง ครับสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เธอปิดหน้าก่อน
เอาเหรอ พูดไปเรื่อยละ
ชั้นสอง ชั้นสองค่ะ
ครับผมชั้นชั้นสองติดแล้วเหรอครับ
ยังไม่ปิดค่ะเดินได้เลยค่ะ
ไม่ ไม่หมายหมายถึงว่าไปชั้นสองอะไร
อ๋อ
เข้าห้องน้ำอะไร
โอเคอ๋อโอเคโอเคครับ
เออค่ะ ป้าช็อต feel มาก